เราจะย้อนกลับนะครับ เมื่อกี้เริ่มที่แมกก้า จบที่เบิร์ด เริ่มที่เบิร์ด จบที่แมกก้านะครับสองแปดของเบิร์ดเอาทุกคนขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวพี่ทวนของพี่อีกทีหนึ่งก่อน พร้อม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด โอเคเบิร์ดมา หกนับเอง
ห้า
ห้า
หก เจ็ดแปด
ไม่ใช่ครับท่าของเบิร์ดนะครับ ท่าที่เบิร์ดคิดนะครับ เริ่มเลยเริ่มที่หนึ่งเลยครับเริ่มหนึ่งของเบิร์ดเลย
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยังไม่ได้
นะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
ห้าและหกและเจ็ดแปด
เอาใหม่ พี่จะบอกว่าเบิร์ดนับท่านี้เองครับ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคได้แล้ว สองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่ปะ คนต่อไปไล่ขึ้นมาครับ
เจ็ดแปดหนึ่งสอง สามสี่ ห้าและหก เจ็ดแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ท่านรกมาก
โอเค
ๆท่านรกมากเลยหนุ่ย
เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด
ค่ะยังไม่ถึงคิวหนูอาจารย์อยู่
ได้ยังทุกคนได้ยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดตบลง เจ็ดแปดเดินซ้ายก่อนใช่ปะ
พูดอะไรครับ
เอาอีพวกนี้แบบ
พูดอะไรอะคะ
present เลยใช่ไหมครับอาจารย์
เออต้อง present ไปเลย
สวัสดีครับ ก็พวกเรานะครับ ทีม Perception ครับผม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
พี่อยู่ไหน อีพี่มันมาถ่ายแล้ว ไอ้นัทไปไหนอะ
ห้องน้ำค่ะ
แต่ละเออเออเอออะซูมซูม
ซูมใกล้หน้ามัน
วันนี้ซ้อมวันแรกครับ สุดยอด เหนื่อยมากซ้อมวันแรก
รอบแรกเหนื่อยมากเลยค่ะ
สอบเสร็จแล้วสงตา
เป็นยังไงบ้างซ้อมวันนี้
เอาอ่านเราบอกค่ะ โอ้ยซ้อมวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะโอ้แบบซ้อมมันเหนื่อยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรกับน้องหรอกค่ะมานั่งคุมเฉย
อนัทเป็นไงบ้างเมื่อกี้คุยอะไรกับน้องบ้าง
ก็วันนี้ก็ซ้อมให้น้องรู้จักการคิดท่าเต้นเองครับ จะได้รู้ว่าคนคิดเขาเหนื่อย
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เบา
ตกลงวันนี้ถ้าคิดของใครดูเก๋อลอตสุด
เอ็มท่ายาก
นี่เหรออ่ะลองเต้นให้ดูหน่อยสิ
เอ็มก่อน
น้องน้องทำไม่ได้
เอ็มก่อนนะ
ของเอมหมอเอมยากสุดเหรอ
เอ็มยากสุดนะ
อาเจ้ากองเออ
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ รีบกลับมาจากชัยภูมิเพราะว่ามาดูซ้อมเต้นนะครับวันนี้ปฐมฤกษ์ใช่ไหมรอบปฐมฤกษ์แล้วก็สื่อมวลชน นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้สปอนเซอร์นะครับต่อแก้วสปอนเซอร์มาก่อนนะ กระเป๋าไปนะ
วิตายแล้วเราได้สปอนเซอร์นะคะ
ได้สปอนเซอร์เดี๋ยว วันนี้ไปขายเสียงน้ำลายมาอาจารย์กลายเป็น อาจารย์กลายเป็น นกอะไรนะนกนางแอ่นขาย
สวยมากสวยมาก
ได้มาแล้วมาแบ่งให้ เผื่อที่จะได้เอาไปทำ
พี่คนเสื้อดำนั่นนี่คือตัวเก่งมิสแลนด์ยูนิเวิร์สสองพันเจ็ดนะคะ
ต้องต้องถือเดี๋ยวจะเหมือนกับหมอ ไม่ได้อ่ะหัวหน้าทีมอยู่ไหน
หมอใหญ่
หน้าทีมอยู่นู่นค่ะ
วันนี้พาหมอใหญ่มาแจกเงิน
อืม ขอบคุณค่ะ
เก็บเอาไว้นะกินขนม จะเอาไปใช้อะไร โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวไปกินส้มตำ
ห้าหกสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ยหนูถอดได้
Miss Universe is
โอ้มันยังยิงฉันยังยิงฉันโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ
Miss Thailand
ว้าว โบ